อภัยที่ตรงน้อยก็ม้อยมันยาวไป
ไปกันเด้อเจ้าถิ่นมันมาแล้ว
สงสัย เออ
สังกียายุวีสังลีหวกสาง
โอ้ยเสียว่าอย่างก็ว่ามันถึงนะแม่เอ้ยหลงเวทีปะครับเวทีคุณอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เวทีคุณอยู่ฝั่งโน้น
เออเอาคู่ซีซัวไม่ลายไม่ลายแมวแมว
เนี่ย
ฮะ
เวทีคุณอยู่ฝั่งโน้น
โอ้ไม่เล็กนิ้วไม่เล็กนิ้ว
ทำไมถึงไม่เล่นล่ะครับ
สั่งไม่ไงเขาดัง โอปาติโต
ไม่อย่าง
คนมาหลายแท้
ก็หลายสิไปใส่งานฟรี
ละ
อ้อมสังกะสีบางที่กันมีคนเข่า
แต่เรียนว่าอะไรเออ ปาดโอ้โห
ไม่อย่าง
อู้ เย่กันนั้นยันโหดมาหนาเวทีเลย
เจ้าลงไปซ่อมมือใกล้มันสิเบิ่งอีหยังกันเนาะ
โอ้ย เย่ข่อยยังน้ำมาอีกเฉยตุยอยู่
เอาพ่อพ่อเราอยู่ใส่นี่
เอามือขึ้นนี่กับไปแม้กันทะลักแม้ อุ้ยมือนี่ดวงวิญญาณมาหอดผีเลยวะ
มามาจากบ้านหน้าตำบลผู้เงินนะนะ
แก้มแดงองตรงปั่นหีหมูขึ้น อุ้ย เดี๋ยวลงไปสั้นซื้อปลึกอยู่
แม่หยัง
นี่ต่อหัวคนหน่อยต่อย
เอาพี่น้องไม่กำลังใจหลาย
อุ้ยขันเก็บบัตรที่ได้สองล้านกว่าอยู่ด้วยนี่
เพิ่นมาให้กำลังแรงใจอุ้งอิงพะนะว่า
ผู้ใดมาเอื้อนเว่อเว่อปฏิฐานมาค่าเลขแต่วันนี้
ว่าเป็นเจ้าหนี้เก่าเดี๋ยววันนี้
อันนั้นพระกันเห็นหมอลำอยู่ติดมานั่งกัน
อย่างมาทั้งพี่เราเห็นนะพี่
ขับพนักงานคอนวอย
ทำไมเหรอ
ตอดไปที่ไปอีกย่านคนไม่เห็น
แต่ปนี้ก็แย่กันอยู่
เอาง่ายที่ว่าการไปไปผุนหลังสถานีตำรวจพุ่น
มันเป็นของง่ายง่ายสิแม่
โอ้ยละฮะ โอ้ย อันทางมาคนหลายก็แปลกใจหรอก
เป็นอย่าง
แปลกใจแต่วางห้องน้ำเนี่ยละ
เอาห้องน้ำมาตรฐานด้วยครับสิบยี่สิบสามสิบห้องครับ
เอาบ่ได้ว่าห้องน้ำได้เลยนี่
แม่ยังกันน่ะ
เหม็นฉี่วิรพงษ์ผมว่า
คือหัวจักว่าขี่วิรพงษ์
โอ้มันเป็นปุยปุยเนาะ อย่าไป โอ้ยมาฉีดเหยียบแก้มใหญ่กูจะเนาะ เอาไปขาย
ถามเล่ามือแล้วสิไปอุทุมพรน้ำบ่นั่น
จะไปหาเหยียบฉี่ท่าสัตว์เด้อ จะมาไพ่มาอย่างผงไพ่นั่นน่ะ ยังก็ อะไรนะ เอาเอออย่าเหยียบเด้อ เอาขอเสียงขอเสียงคนที่ไม่มีผัวหน่อย
มือแซวแซว
สมน้ำหนาผู้ให้ไร
โอ้ยไปเจ้าของได้ไปแม่
บ่ได้แล้วเนาะ จ้าขอบคุณเอา
เล่ายากมาหาหมองนั่ง
ว่ามันเจ้าเงินมาให้ปอบตั้งใจเงิน
นั่นได้ให้อีหลีโอ้
ได้อีหลี อันนี้ก็ว่ามันธรรมดาด้วยนี่
ได้ยัง
ไอ้นึก
เอาสมนึกบ่ครับ
นึกว่าออกเลย ปาดอันนี้ก็แม่ชีดด้วยนี่
ฮะ
แม่ชีด
โอ้แม่สมคิด
ชีดบ่พ่อ ยังก็แม่ สร้างมาตอบอันใกล้สิมามาจีจะมา เออจะป้าจะมาใส่ท้องไหลเถอะ
มันเข้ากันอยี่ติดตัวนี่
เอาไปฝากของไปจักเตียนนี่ไปซุปนี่
มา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 โอ้ยเว้ย เข้าอีหยังจะขาดแม่ที่ดอกเว้ย
ให้ลองน้องอันของสองมัน
น้องสอง
ลองไม่ ไม่เจ้าพักกันห้องนี่อย่างบาดเลย
มามามา
กำลัง พ่อใหญ่อันนี้เนาะเห็นไปตีบตัวเนาะ
ไม่อย่าง
มันก็เห็นข่อยเบิดต้นต้นนี่
บาดจะบาดซะเถอะเว้ย จักลุงงังงังมาเลยโอ้ยด่างามเลยกูว่าปากสยามดอกเว้ย
มันก็เห็นทำนั่งนอนเบิดต้นละเนาะ
ไม่ยังทำนั่งนอน
ก่อนให้แน่เนี่ย
ถอดได้ยัง
อันนี้ชุดชิจมาศ ชุดปัด
ใส่มาเห็นยัง
เอาชุดนิ้วก็มี
ใส่สุดนิ้ว
ขันมางานนิ้วก็จะเปลี่ยนโลด
โอ้ เอามีสุดอยู่จริง มาคือสุดหวานแหววแท้
คุยประวัติยังไงได้พ่อโจเป็นผู้ตัดให้
โอ้ยอย่าว่าพอโจเถอะ
หรือกระเบิดตี ฮะ
ตื่นดากขึ้นเราบักเปียกว่าน่ะ
เอาตื้อหนากูติเปียก
ดากงามกูว่าปากสยามหมดเลยเว้ย
คุยกันดากงามเขาก็เฮ็ดหนาต้นละพอยุด
บักหอยขั้นเรื่องเข่งกินค้อนพ่อเดี๋ยวผม
ไม่ดูถูก เดี๋ยวจะมาเบาเด้อระดับข่อยว่าไม่บอกหอยขั้นกันแล้วกัน
ไม่ยังกันนะ
สังขั้นล้วนๆ
ไม่ยัง
อุ้ยสง่าราศีของโคโสกนาสาวหน่อยไหม
เสือเสือมาตรฐานเสือมาตรฐาน
ใส่เสียสีขาว
เออ
อุ้ยกวนกะทิห่านขอกำ
ว่ามันย่องกูว่าเป็นตัวเสือ
ขอร้องต่อค่ะ
ไปยัง
สังกะสีนั่นแหม
ไปยัง
มันสิอ้อมไปสแตกยังอ้อมไปหาเสาธงนั่นแหม
อ้อมล้อหาไว้อ้อมอีพอเฮา
อ้อมไว้เฮ็ดหยังจะได้ไปปวดฉี่แห้งๆได้ย่างโค้งไปพุ่น
เอาก็อ้อมไปกับไปเหี่ยวใส่พอเฮาตัว
วัดไปจีจีแต่ละสีป่า ไปเข้าห้องเรียกฉี่ก้อนท่อแขน โอ้ไปเอาเงินน้ำเมียโยกข่อยก่อน ขอบพระคุณนะคะให้ร่ำร่ำรวยรวย
ปีนี้สาวน้อยปรับปรุงไหมพี่น้องครับปีหน้าปีหน้าปีหน้าเสียอีกวงหนึ่งพี่น้องเนาะนะครับมีการมีงานอย่าลืมเด้อเอิ้นใส่เอิ้นซอยพี่น้องข้างหน้องสองห้องคือกันนะครับเออห้ามมีการมีงานฝากน้องนางไว้น้ำ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ ขอให้รวยๆนะคะให้หมอลำมา เออเอา
อย่าหันดูไหลอยากอาย
หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาปรับปรุงใหม่
ปรับปรุงไหมครับปีนี้เห็นว่านักร้องมันหลายหลายร้องสิ
เอาวันพร้อมกับซอนุชเพื่อมาอยากให้ลูกน้องกินอิ่มนอนอุ่น
แมนครับปีนี้ปกติเราขี่รถแอร์ขี่รถพัดลมมันว่าปีนี้ซื้อรถแอร์ให้เลย
ทุกปีนี่ขี่รถพัดลม
แมน
ปีนี้ขี่รถแอร์
ซื้อรถแอร์ให้สี่คันเลย
แต่ว่ารถคันข่อยขี่แอร์ห้างนี้ดี
รถไม่ได้ครับรถไม่
อุ่นจนห้อน
รถไม่ได้ครับ
ไม่ก็เป็นยังไม่แต่สี ย่ำฝนตกเบื้องตีน้ำไหลสนากว่าน้ำท่วมหน้า เศร้าเศร้าเศร้า
เอาบางลาผู้ใดบ่ท่านได้ขึ้นมาลองลูกมา
เอาผู้ใดอีกวะนี่
เข้าเรื่องเข้าเล่าเพราะว่าสาวหน่อยเป็นลำเพื่อนมันพอสิบ่เว้าอีหยังกันหลาย
เออ เอาพระเอกมาเบิ่ง
เอาพระเอกบางลาบัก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 กันที่สิรับเรื่องมาแล้วลูกมามามา
มาแต่กาฬสินธุ์ละเตีย
เออ
เออ จับไปมาก
ละอังว่าตัวข้านี่ไม่นั่งเสือว่าขุงแข็ง
หมอรับจิก
เลี้ยวเลยแสงเสียใจ
โอ้ย นิ้วความติดทำนองลำเพิ่นน่ะ ลำปกติ
อย่าไปว่ามันเนี่ยมันรับไม่จบ
เอาละ
เออรับไม่จบเอา
โอ้เสียงหมอลำเลยเนาะ เลี้ยวเลยแสงเสียใจเอาว่าเมียมังมิ่งโซ ฟังทองเอ้ย
กูบ่เบรกสักอย่างมารับเลยรับไม่จบเลยเอา
อีปาก พ่อแม่มึงติ พ่อแม่มึงบอกให้เห็นติ